สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราเข้ามาที่อำเภอท่าเรือ นี่ครับเป็นตลาดเก่านะครับ เรามากินก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่กัน เป็นเจ้าดังของอำเภอท่าเรือนะครับ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ว่าบะหมี่จับอิก เป็นร้านที่บะหมี่ก็ทำเองเขาเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสั่งดูว่าเขามีอะไรกินบ้าง
เลือก
แจ็คเลย
อ๋อมันอ่อน มันยุบอ๋อ
เอา แจ็คกินอะไรเดีย
แข้งขาโคตร
เข้ากระดาษค่ะกระดาษอยู่นู่นค่ะ
เหรอ
กระดานนี้ครับเดี๋ยวเกิดเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราลองจดดูนะครับมีอะไรกินบ้าง
เขียนเลย ครับผม
มีบะหมี่มีเกี๊ยวมีเส้นเล็กค่ะ
คิดว่ามีเหลืองมีเกี๊ยวมีเส้นเล็กเออ
อันนี้บะหมี่ทำเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีน้ำมีแห้งมีต้มยำแล้วแต่
มีบะหมี่อย่างเดียวใช่ไหมบะหมี่แล้วก็
มีเกี๊ยวมี
มีเกี๊ยวแล้วก็
เกี๊ยว
เส้นเล็ก
เส้นเล็กค่ะ มีแต่มีหมูแดงอย่างเดียวค่ะ
เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยว
หมูแดงอย่างเดียวนะครับ นี่ร้านนะครับ เจ๊กเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อโหจำไม่ได้
โอ้ร้านนี้
ไม่ได้จดจำ นาน
หกเจ็ดสิบปีได้แล้วมั้งครับ
ประมาณประมาณ
กว่าด้วยแหละครับ
อะไร
อืม คนขายเจ็ดสิบแล้ว
ขายเจ็ดสิบ
อืม
เขาขายก่อนคนขายเกิด
เจ๊กนี่รุ่นที่สองหรือรุ่นที่สามกันเนี่ยรุ่นที่สองแล้วมั้ง
สอง
โอ้รุ่นที่สองแล้วนะครับ
ครับ
ลำพังตัวเจ๊กเอง
รุ่นรุ่นรุ่นที่สองยืนมาสี่สิบเจ็ดปี
ยืนยืนขายมาสี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
ใช่เนี่ยยืนเองเนี่ย
อืม อ่ะเดี๋ยวลองสั่งดูครับ
ลองสั่ง
ครับ ผมว่าตรงน้ำมันพอดี ยางมันเริ่มจะหมดมั่งผสมเหลวหน่อย
นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกร้านกันนะครับ เด็กร้านนี้เปิดประมาณกี่โมงนะครับ สิบเอ็ดโมงว่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งร้านนี้ นี่
บ่ายสองโมงครึ่ง
เป็นตลาดเก่าแก่อำเภอท่าเรือเลย ที่อยู่ในร้านมันมืดไปหน่อย
เมื่อวานที่ไปช้อปปิ้งได้อะไรแต่ของอร่อยอร่อยของดี
ไม่ได้ไปกรุงเทพ
ฮะ
ไม่ได้ไปส่งแต่รถตู้
เนี่ยไม่ใช่ที่เกี๊ยวท้องที่อ๋อ
เดี๋ยวเรามาลองดูก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้บะหมี่เกี๊ยวแห้งโอ้โหน่ากินมาก บะหมี่ทำเองด้วยนะครับ ร้านนี้ไม่มีผักนะครับไม่มีถั่วงอก ไม่มีผักเลยครับร้านนี้
ผักค่ะ
เดี๋ยวลองดูกัน เป็นไงบ้าง
ก่อนที่แบบรอแป๊บ
ต้องรออย่างนี้ใบ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ใช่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 
ต้องปรุงไหม
เขาก็มีเบอร์ให้เบอร์บอก
อันนี้บะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับ
เออ อันนี้
น่ากินมาก
ไว้บอกไม่ได้ซื้อ
ร้านนี้ไม่มีผักนะครับ
บอกผมกินอะไรวะ
อืม
ใช่ไหม
อ๋อใส่ไปก่อน
ไม่ต้องปรุง
รสชาติใช้ได้เลยไม่ต้องปรุงเลย
เออเขาส่ง
ใครอยากกินเผ็ดก็เติมเผ็ดเอาเท่านั้น
ดูเกี๊ยวหน่อยครับ
ใครสั่งใครสั่งผมมาไหน
เนี่ยดูเกี๊ยว
ยายยายกินไปยัง
โอ้ยายไม่สั่งเขาไม่ได้สั่ง
อืม
อืม
ช้อนเลยนะครับหนึ่งคำ
นี่จะเหลือไหมเนี่ย เออเหลือแยก
อืม
ยอด
ยายก็ไม่ต้มยำอ่ะเนาะ
ช้อน
อะไรที่ผมมาเอา
เกี๊ยวอร่อยครับ
เราไม่ให้ยายยายไม่กินคนอื่นก็กินได้
เขาไม่แก่ยายกินเยอะไม่ได้
ใช่ใช่
บอกก่อนนะครับร้านนี้ไม่มีผักไม่มีถั่วงอกไม่มีผักโรย
ต้องเอามาเอา
เที่ยงครึ่งใกล้บ่ายโมงครึ่ง
อ่าบะหมี่ต้มยำมาแล้วนะครับ ลองดูเดี๋ยวลองชิมดูกัน
แต่ตาดีนะมันมีใบเยอะ
ได้ค่ะ สองแก้วหน้าตู้
อือหือ รสชาติได้เลยครับ ใครชอบกินอะไรก็ปรุงตามนั้นแต่รสมาปกติเลยครับบ้านๆเลย รสกลมกล่อม นี่ครับบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ ร้านจับอิกนะครับ พิกัดอำเภอท่าเรือนะครับอยู่ในตัวเมืองอำเภอท่าเรือตัวอำเภอ เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน บะหมี่น่ากินมากบะหมี่ทำเอง ดูเส้น อืมเกี๊ยวก็ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
สามสองแก้ว
อืม
ยกตามมาก็ได้
โอเคเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปไหนต่อเดี๋ยวคอยดูนะครับ จากร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงหน้าปากซอยที่เรากินกันมานะครับเมื่อกี้นี้ นี่เราก็เข้ามานี้เราจะเจอร้านกาแฟ เป็นอยู่ในใต้ถุนบ้านนะครับ ชื่อร้านเมตตาคาเฟ่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูครับมีอะไรกินกันบ้าง ในตัวอำเภอออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมานะครับตามถนนก็จะมี เนี่ยภาพวาด แบบนี้นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ ก็จะมีเกือบจะทุกที่เลยนะครับทุกซอย เราขี่วนดูครับท่าเรือ อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยา ตอนนี้เราอยู่บริเวณเทศบาลตำบลท่าเรือเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูภาพ เขียน ตามริมกำแพงนะครับตามรั้วบ้าน เหมือนกับเขาก็พร้อมใจกันทำนะครับเนี่ยตามบ้านตามอะไรประมาณนี้ บ้านไหนใครอยากจะให้วาดอะไรน่าจะมีคนมาวาดให้ นี่ก็มีนะครับเนี่ยสวยดี เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มีเยอะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเขาก็มีนะครับ ตรงนี้สมัยก่อนมันก็จะเป็น ร้านกาแฟตอนเนี้ย ชื่อร้านอะไรนะแจ็คตรงเนี้ย แต่ย้ายไปอยู่ที่บ่อเกลือแล้วครับตรงนี้
ลองดู
ร้านอะไรนะ
ลองดู
ไม่ใช่ร้าน
ดีว่า
ร้านอะไรดูมันอะไรนะ
ดูมันดี
ใช่ป่ะ ร้านดูมันดี เขาก็พร้อมใจนะครับน่าจะเป็นเทศบาลร่วมกับ ชุมชนชาวบ้าน ในตัวอำเภอนะครับ อืม ก็จะมีภาพวาดเขียนฝาผนังเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้ก็คือโซนหลัง สถานีรถไฟ อืม ก็กลายเป็นเมืองที่เงียบเหงาครับ แต่ก็ ของกินเยอะดีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาร้านกาแฟกินกันต่อ